อันมีพี่น้องมาทาทั้งบ้านบ่าวนนท์พร้อมทั้งจังหวัดแพร่จังหวัดทั้งปุ่นละ เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับนี่เจ้าภาพกฐินนะครับนี่เวทีเฮานะปูแป้นแล้ว นะครับ จักหน่อยก็ติดจุงติดจอเครื่องซุ้มเครื่องเสียงก็เตรียมพร้อมแล้วเอามาเด้อสนามแคบครับแคบอีหลีแคบนะครับแคบจังใดก็แคบเพราะว่ามื้อแลงนี่ถือว่าเป็น เอาผู้ใดเขามาเบิ่งก็ได้นะครับบ่เสียค่าบัตรนะครับแล้วแต่สิเฮ็ดบุญนะครับ เอ่อพอดีพระอาจารย์ว่าทางคณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นอยากได้เงินเข้าวัดเฮ็ดบุญอัน สร้างโบราณวัตถุ ถาวรให้กับวัดบ้านดงใหญ่พัฒนานะครับเพิ่นก็เลยเอ่อ อ้อมเอาน้ำจิตน้ำใจพี่น้ำจิตน้ำใจพี่น้องนะครับผู้มาเบิ่งหมอลองหมอลำ นะครับร่วมบุญกับเพิ่นนะครับ เอาฝนขึ้นหย่อยเนาะฝนตกมาอีกแล้วบ่ ฝนหย่อยอีกแล้วหย่อยหย่อยหย่อยมาอีกแล้ว สวัสดีแม่อรพันธ์นะครับแม่พันนีติดตามทุกวันจ้าแม่สุ อามาลี แม่ก็พ่อ ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง แม่ถือถือไลฟ์สดให้คอยจังบาทนะถือซองไปทั้งบุญ ถือซองฝนมาอีกแล้ว
เอาอ้วน บอกไปเพิ่นเขียนมา อ่านมั่งเลย
รักนะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
บอกไป
เอาหนูผาหนกพริกอยู่
แม่ว่าบ่เป็นเด้เพราะว่าแม่อ่านหนังสือบ่เป็น
แต่ก็บอกน้ำมัน
ว่าไงบอกบ่เป็นเนาะ ยังว่าอ่านบ่ออกเข้าใจไป คนอ่านหนังสือบ่เป็นคนอ่านหนังสือบ่ออกก็ยังว่า
บอกแล้วอย่าไปอาบน้ำซักเสียซักผ้าเป็นแนวใดบัดนี้ ฝนก็เลยห้ามเลยบัดนี้ ฝนตกนะครับพี่น้องขอเข่าโฮมครับตอนนี้สถานการณ์หนางานตอนนี้ฝนตก ฝนตกขอให้งานราบรื่นนะคะสวัสดีแม่พรบ้านสะพือไม่น้อยครับ อาสำบายดีย่ำแรงขอให้โชคโชคมันหมานทุกคนเด้อทั้งฟัง อ่าทั้งเหนือแน่นอนเลยนี่เนาะ แม่น้อยสวัสดีค่ะ แต่ยังกินแรงไอ้นอนมื้อนี้แซ่บนัวครัวแม่รัด ผัดพริกแกงหมูผัดพริกแกงไก่ ใส่ถั่วฝักยาวนะราดข้าวสวยฮ้อนๆมีข้าวเหนียวพร้อมมื้อนี้มีข้าวเจ้าพร้อมเพราะว่านัดเนาไปสำนักงานบ่นนเอา หม้อหุงข้าวหม้อใหญ่มา เพราะว่าเจ้าภาพก็เอาข้าวเหนียวให้แน่เอาข้าวเจ้าให้แน่ก็เปลี่ยนไปซับเปลี่ยนไปทีมงานจังกินแซ่บ อ้วน ฝนบ่ห้ำติ ห้ำอยู่คือบ่หนีฝนเอา เศร้าหรอบ่ กรุงเทพตกทุกวันเลยว่าซั่น
หลวงพ่อเพิ่นบ่ให้เป็นบุญบ้านเพิ่น
แต่พระอาจารย์ก็ไปปักธูปแล้วเด้มันมันอ้อมมาทั้งนี้ก็มืดแม่แม่ทั้งนี้ก็มืดมาก ทั้งนี้ก็มืดมาทั้งตัวเมืองเอ่ออันหยังเกาะปะคำ ทั้งบุรีรัมย์นี่ทั้งมืดมาทั้งนี้นะครับบัดนี้ขี้ฝามันบ่ไหลแหมมันมันนิ่งแหมนิ่งแล้วก็ก้อนใหญ่เบิ่งหนาเปียเลย
ยากเพราะว่านี่หมอนวด
สวัสดีไทยเลยแท้ๆแนว สวัสดีแม่ฝนเดือนสิบเอ็ดแม่เบิดฝนนี่ก็สิหนาวแล้ว ผู้ใดมาเบิ่งหมอลำมื้อนี้อย่าลืมเด้อไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ อย่าลืมฝา เอ็ม ร้อยมานำเพื่อมีบุญมีวาสนาได้บุญน้ำเพิ่น นะครับฝนตกครับแม่วันครับฝนตกแม่วันมาไหมเอ่ย ถามมาไล่จากแม่วันอยู่เด้นี่บ่มาหยามจากเทือ มาบ้านเจ้าแล้วมาเร็วๆ รถก็จอดทั้งหลังครับเป็นแนวเพราะว่าถนนมันแคบสนามมันแคบแล้วรถบัสก็เลยได้จอดถนนบัดนี้ยามมื้อเช้าก็คือ รถบัสสิออกง่ายนะครับสิลำบากรถบรรทุกถ้าว่าฝนตกแต่มันบ่น่าตกดอกแม่มันเป็นบุญบ้านเพิ่นเนาะบ่นนก็จุดธูปแล้วบ่นนจุดธูปอยู่นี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 ่ ใต้ห่มกกผักกระเดานี่บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกเทวบุตรเทวดาแล้ว อย่าให้ลูกหลานได้ลำบากเว้นโพสเอาไว้สักก่อนจากมื้อนึงคืนนึง ปืนเสาเจ็ดโมงเช้าเก้านาฬิกาเตยล่าแล้วจังตกลงมา แต่มันมืดมากบักคักเลยแม่ แม่วันครับเป็นงานการกุศลแล้วแต่แม่วันจะทำบุญครับไม่ทำก็ได้ทำก็ได้นะครับ เจ้าภาพบ่ได้บังคับครับ แต่เพิ่นอ้อมสังกะสีเพื่อพี่น้องขากันมันจังได้จับง่ายๆครับ ฝนโลลิ้นลงเม็ดบางนนก็เลยมาอยู่โฮมกันเด้อแม่พ่อน้อยมอเตอร์ไซค์ตื่นแล้วเดี๋ยวนี้หมอลำ หมอลำแดนเซอร์ตื่นแล้วฝนสาดใส่ฝนตกย่อยใส่ตา จากหน่อยบางนนลงไหลวันนั้นก็สิแสบนัวคอไม่รัด นะแล้วแต่เว้นเว้นจังได้อาบน้ำพักผ่อนมื้ออื่นก็เดินทางไกลอีก เอ่ออำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร ราบรื่นนะคะกำลังใจค่ะเดี๋ยวเมฆก็ลอยไปค่ะแม่นครับแม่ มันมืดมากแบบ นะครับ โอ้ก็เลยมาผัดพริกแกงพอดีมันมีบักถั่ว ข่อยอุกอังเอา ตั้งแต่มืออยู่พยัคฆ์พุ่นแล้วบ่มีบักถั่วบัดนี้ไปเห็นบักถั่ว ปลาถุงสิบกิโลสามร้อยบาท บักถั่วแพงดิแม่ถือว่าแพงแพงอีหลี ตลาดอ่าวาปี ไปแวะดูพร้อมอันมีแม่ขายลอตเตอรี่ทักบ่นนดีดีอยู่หน้าตลาดมื้อนี้ก็ทักไปล่ำใสเพิ่นว่าก็เลยว่าแม่ไปล่ำอยู่ปากค่ำมาเก็บของขึ้นรถ ไปล่ำน้ำข่อยไปขายลอตเตอรี่ทั้งพุ่นแล้วเจ้าจังเมื่อ อันกลับว่าปีพอมื้ออื่นก็กลับทั้งเก่าข่อยว่าจังซี่แหล้วเนาะ สวัสดีเบานอนสวัสดีใจมันเล็กครับยโสธรฝนตก มืออื่นอย่าตกพี่แป๊กพี่แป๊กไปหาเด้อมืออื่น ลพบุรีตกแรงมาก คอยว่าบ่น่ารอดแม่เบิ่งแน่นี่ซื้อร้อยแปดสิบ นี่บอกทั่วครับฝาเรียบร้อยแล้วบ่นน บ่นนแช่น้ำเกลือไว้ครับแช่น้ำเกลือเพราะว่าบักทั่วนี่ถ้าเว้าตามหลักการความเป็นจริงอีหลีนี่สารเคมีเยอะมากถั่วแตง เพราะว่าเพิ่นฉีดยาบ่ให้แมงมันเจาะ บักถั่วบักแตงเนาะ แช่น้ำเกลือไว้แล้วก็ต้องไปล้างน้ำเปล่าอีกสองรอบนะครับ ผัดพริกแกงถั่วกระสอบอันเนี้ยทั้งเบิร์ดนี่เก้าร้อยแม่หนึ่งหม้อใหญ่เนี่ยเก้าร้อยบาท ใส่หมูอีกสิบห้าใส่เนื้อไก่อีกสิบห้าโล เบ็ดเสร็จมื้อวานนี่พะโล้ก็บ่แม่นมื้อวานบ่นนเฮ็ด ไข่ลูกเขยโอ้จังแม่นแซ่บนัวหลายเพิ่นว่า บ่เหลือพร้อมแม้กระทั่งน้ำมัน นี่บ่นนสิผัดพริกแกงกินกับข้าวเจ้า เห็นบักถั่วมันสดพร้อมข่อยก็เลยเอามาแม่ แต่ก็แพงกันแต่ก็ต้องซื้อเพราะว่ามันเป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วมันบ่มี ลพบุรีก็ตกเยี่ยมโภชนาการดีมากฝนมาอีกแล้วบ้านแม่เพิ่นว่า เฮา เฮาต้อง เฮาเรื่องเรื่องการเฮ็ดครัวนี่มันต้องความสะอาดเป็นหลักแม่ความสะอาด บ่แซ่บบ่แซ่บก็คือต้องสะอาดไว้ก่อน แต่ สำหรับบ่าวนนท์ดูแลทีมงานอย่างดี มื้ออุดรข้อยสิเฮ็ดข้าวมันไก่ เพราะว่าตลาดอุดรของถูกถูก บักฮุ่งถุงละหกสิบบาทนึงเสียดายมีเงินหลายๆ เสียดายซื้อเก็บไว้หลายๆเพราะว่ามันได้ใส่ซุมื้อแม่แม่บักฮุ่งบักนาวบักพริกบักเขือเทศนี่ใส่ซุมื้อครับ มันถูกถูก อันอันบักเขือเทศสามร้อยก็ได้บักหลาย บักนาวก็ถุงสิบโลนี่สามร้อย สองร้อยห้าสิบบ่นนซื้อมื้อนั้น บักฮุ่งหกสิบบาทหนึ่ง เนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่นี่ถูกถูกอันกระดูกอ่อนหมูนั่นโลยี่สิบห้าบาทหนึ่งครับบันบันนนก็เลยสิเฮ็ดข้าวมันไก่มื้ออยู่อุดร อันแต่ละมื้อนี่ข้อยขึ้นรถนี่ข้อยบ่ได้หลับเด้อแม่ข้อยสิไปเบิ่งในคลิปใน YouTube ในหยังอันแนวใดที่เป็นตาเจ้าของเฮ็ดคือคือก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดลองเบิ่งแต่มันก็บ่เหลือดอกแต่ละมื้อนะครับเดี๋ยวจักหน่อยบ่นนสิสาวสาวใส่กะละมังแล้วก็เอาน้ำเทใส่อีกสองน้ำข้าวเหนียวฮ้อนๆเนื้อแดดเดียวกับหมกปลาซิวฮ้อนๆเพิ่นว่าโอ้ยวาสนาได้กินบ่บุแม่มื้อนี้ก็ตลาดว่าปีก็บ่มีบ่มีแนวขายแนวตะกี้มีไก่ย่างมีหมกปูหากมาลัยบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลาหากดนมาบ่นดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ครับขอย่านฟ้าลงขอไว้ลงปงไว้ส่ำนี้สะก่อนบ๊ายบายเด้อแม่บ๊ายบายพี่น้อง คนสวยบ๊ายบายค่ะ
บายค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย